หนาวไหมจ๊ะ สุดหล่อออกมานั่งชมบรรยากาศเหรอ ไปเข้าบ้านกันเถอะ หนาวเร็วๆหนาวเร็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 วพายุลูกเห็บค่ะเพื่อนๆ ทีแรกป้าก็นึกว่าหิมะตก มันคือลูกเห็บค่ะ ตกมาเยอะเลย นี่จ้ะ มาชมกันมาชมกัน อืม นี่จ้ะ ตกมาเสร็จแล้วก็แดด มางามๆสวยๆ ท้องฟ้าสดใสตอนนี้แต่หนาวมาก อือหนาวมากขอบอก นะคะ ตื่นมาเมื่อเช้ากำลังตกป้าก็เข้าใจว่าเป็นลูกเห็บ เอ้ยเป็นหิมะ กลายเป็นลูกเห็บ มันคือลูกเห็บนะจ๊ะ มาชมกันค่ะ อุ้ย นี่จ้ะ อือเฮ้ย หนาว <laughs> หนาวหนาวค่ะ ลมแรงมาก รถรถล้ม ตกมาเยอะมาก ขาวโพลนไปหมด หนาวไหมล่ะตัวเอง ตัวเองหนาวไหม อืม ให้อยู่ในบ้านไม่อยู่ชอบอยู่ข้างนอก